สวัสดีครับ ผมจะเอา สูตรปลาตะเพียนมา ปรับปรุงให้ท่าน ให้ได้เลข2ตัวล่างครับ เป็นคู่ชุด มาดูครับว่าสูตรนี้มันจะเป็นแบบไหน อันนี้คือสูตรปลาตะเพียนครับ งวดที่แล้วมัน ที่ผมบอกว่าไอ้12ตัวเนี่ย มันจะมีของ3ตัวบน2ตัวล่างอยู่ความจริงมันก็มาครบหมดครับ แต่ที่จับคู่ไว้ให้0406นี่มันไม่มา มันมา03นะครับว่ามันจะ ได้2ตัวล่างแบบไหน ผมจะย้อนมาให้ดูแค่3สูตรเองครับ ไปเยอะเกินไปแล้ว แต่ผมลองทำดูแล้วมันเข้ามาครับ มันเข้ามา6งวด แต่ผมจะย้อนไปงวด3งวดก็พอ จะย้อนให้ไปดูจากงวดนี้ก่อนครับ จาก59342เนี่ยดูว่าเลข42ได้แบบไหน ก็จะเอา205เนี่ยตั้งเหมือนเดิมครับ แต่เราจะย้ายมาข้างหน้าครับ บวกกันลงมาครับ แล้วเอา2ตัวนี้บวกกันอีกทีหนึ่ง2บวก5ได้7 7บวก5ได้เท่าไหร่ครับ ได้12นับลงมาอีกตัวหนึ่งก็เป็น3อันนี้5บวก5ก็ได้0ผมจะจับคู่ให้ครับ จะเอา3ตัวเนี่ยจับคู่กับ2ตัวนี้ มันจะได้4 2 5 2 4 3 5 3แล้วก็ เพิ่มตรงนี้ไปอีกตัวหนึ่งครับ0 7นี่ครับ จะได้เลขอยู่5คู่ เลขที่มันออกคือตัวนี้ครับ593 2ตัวล่างออก42นี่ครับ มันออก42ก็ได้42ไป ต่อไปครับ 593 ตั้ง ทีนี้เราเปลี่ยนมาข้างหน้าเหมือนเดิมครับ ได้4ได้2บวกกันลงมาครับได้9ได้1เอา2ตัวนี้บวกกันครับ จะได้6 6บวก5ได้11ได้1ได้2แล้วก็เอา2บวก1นี้จะได้3จับคู่ครับ ก็จะได้91 92 31 32 11 12งวดนี้จะได้6คู่ครับ งวดนี้ออกอะไรครับ504 31เข้าไปที่31ครับข้างล่าง นี่ครับ งวดต่อไปครับ ก็จะเอา504นะครับตั้งต่อ504บวกข้างหน้าครับ ได้5ได้4บวกกันลงมาอันนี้ได้0อันนี้ได้4เอา4บวก4ลงมาครับได้8 5บวก4ได้เท่าไหร่ครับได้9 9บวก5ได้เท่าไหร่ครับได้14ได้4ได้5จับคู่ครับ จะได้04 05 44 45แล้วก็89นี่ครับ งวดนี้จะได้5คู่ครับ แต่เลขที่มันเข้าคืองวดที่ผ่านมามันออก50389นี่ครับมาข้างล่าง ออก503แล้วก็89นี่ครับ มาดูงวดใหม่ครับ งวดใหม่จะใช้เลข 503 บวกกันข้างหน้าครับ 53 ได้ 0 ได้ 3 ได้ 6 เอา 2 ตัวนี้บวกกันครับ ได้ 8 8 บวก 5 ได้ 13 ได้ 4 จับคู่ครับ 03 04 33 34 แล้วก็ 68 นี่ครับ สำหรับ 2 ตัวล่าง งวดที่ 16/7/67 นี่ครับสำหรับงวดใหม่ นี่ครับ ดูเอาสำหรับสูตรปลาตะเพียนแล้วก็ต่อยอดออกมาจะได้เลข 2 ตัวล่างแบบนี้ครับ เป็นคู่ให้สำหรับชุด 2 ตัวล่าง อันนี้งวดใหม่ครับ มันเข้ามา 6 งวดครับ ที่ผมคำนวณออกมา ก็เลยตัดออกมาให้เหลือ 3 มันจะได้ทำให้ท่านดูเข้าใจ คลิปนี้ก็เอา 2 ตัวล่างมาฝากแค่นี้ก่อนครับ ขอบคุณครับ